วิธีเอาตัวรอดนะครับจากการถูก Gaslighting ในที่ทำงาน เราคุยกันไป แล้วนะครับ เมื่อก่อนหน้านี้นะว่า สถานการณ์ Gaslighting เนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกสับสนในตัวเองนะครับ รู้สึกผิด ทั้งที่ก็งงเหมือนกันก็ไม่ได้ ทำอะไรผิด หรือรู้สึก ทำให้เราไม่มั่นใจ ใน การที่เราจำอะไรได้ แล้วทำไมความคิดของเราต้องย้อนแย้ง เห็นอยู่ชัดๆว่ามันถูกนะที่เราจำได้ แต่ทำไมคนอื่นบอกว่าเราผิดเป็นต้นนะครับ มันเลยทำให้เราเนี่ยต้องตกระกำลำบาก มันไม่ใช่แค่เรื่องของการคิดมากนะ อาจจะงงกับตัวเองจนสับสนไม่ไปหมดว่าสรุปแล้วเราจะเอายังไงกับชีวิตดี ก็เลยตกเป็นเหยื่อของพวก ที่ต้องการจะครอบงำเรานั่นเองนะครับ ถ้าเราอยู่ในวังวนแบบนี้นะ ขั้นตอนที่ เราควรจะต้อง ทำในลำดับต่อไปก็คือว่า ไม่ใช่ยอมรับ ว่าชีวิตมันก็ได้แค่นี้แหละ หรือไม่ใช่ต้องทนนะครับ เพราะว่าการอดทนหรือยอมรับ ในเคสนี้มันไม่มีทางออกนะ แล้วถ้าเกิดเรายิ่งปล่อยให้สถานการณ์แบบนี้ เป็นไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เราจะป่วย ทางจิตได้นะครับ อย่างมีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอื่นๆได้เต็มไปหมดนะ ดังนั้นเราต้องจัดการตัดตอนมันด้วยการลุกขึ้นมานะครับ ปกป้อง จิตใจของเรานะครับ แล้วก็กลับมายืนหยัดคุณค่าในตัวเรานะครับ ที่เรามีกันได้มากที่สุดนั่นเอง คราวนี้มันจะมีกระบวนการอะไรบ้างที่เราสามารถ รับมือกับสถานการณ์ที่เรากำลังถูก Gaslighting ได้บ้างนะครับ หลักสำคัญก็คือประการแรก มันต้องสร้าง หลักฐานความจริงด้วยตัวเองก่อนนะครับ ในเมื่อเราเริ่มย้อนแย้งในตัวเอง ในสิ่งที่เราจำได้ ในสิ่งที่เราได้ยินมา แต่มีคน ที่พยายามทำ Gaslighting ใส่เราเนี่ย ทำให้เรา ไม่เชื่อในสิ่งที่เราเชื่อ งั้นสิ่งที่ดีที่สุดที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ ก็คือ ต้องมี proof นะครับ ต้องมี evidence เรื่องนี้ทำไมถึงสำคัญ เพราะว่าคนที่ทำ Gaslighting ใส่เรา มักจะบิดเบือนความเป็นจริง ทำให้เราไขว้เขว และใช้จุดอ่อนตรงนี้แหละครับ และส่วนใหญ่นะ เวลาเราเห็นได้ยินอะไรมา เราไม่มีหลักฐานไง เมื่อเขารู้ว่าเราไม่มีหลักฐานมาโต้แย้งเนี่ย เขาจะบิดเบือนยังไงก็ได้ จากข้อเท็จจริง เพราะจุดอ่อนก็คือเราไม่มีอะไรมายันให้เขาเห็นว่า เนี่ย มันเป็นแบบนี้ นี่คือจุดอ่อนของคนในที่ทำงานเป็นจำนวนมากนะครับ ถ้าไม่เก็บหลักฐาน ไม่มีหลักฐาน ไม่มีการบันทึกไว้เรียบร้อย โอกาสที่ไอ้คนที่จะครอบงำหรือจะกลั่นแกล้งเราโดยใช้ Gaslighting เนี่ย มันก็จะเข้าช่องนี้ สบายเลย งั้นวิธีการนะครับ พลาดแล้วไม่เป็นไร แต่อย่าพลาดซ้ำ ในการทำงานเนี่ยมันมักจะมีเหตุการณ์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับชีวิตหน้าที่การทำงานและการเติบโตหรือแม้กระทั่งปัญหาเต็มไปหมดอยู่แล้วนะครับ เราควรจะต้องบันทึกเหตุการณ์สำคัญเหล่านั้นเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นวันที่เวลาหรือใครพูดอะไร เอกสารอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะครับ อาจจะรวมไปถึงการเซฟเก็บอีเมลข้อความที่แชททั้งใน LINE หรือในแอปพลิเคชันต่างๆ หรือเอกสารประกอบ ที่มีการพูดคุยกันทั้งหมดเอาไว้นะฮะหรือ อาจจะมีพูดถึงเรื่องในเรื่องของการประชุมก็เหมือนกันนะการประชุมบางทีมันก็มีเรื่องของการ ทำ minute of meeting ถ้าองค์กรดีๆทั่วๆไปเขาก็จะมีเอกสารพวกนี้ไว้ใช่ไหมแต่ผมเชื่อว่าหลายๆองค์กรไม่ได้ทำตรงนี้ งั้นการมี minute of meeting เดี๋ยวนี้เราใช้ AI ช่วยจด minute ก็ได้นะครับ มันจะช่วยให้เราเนี่ยเห็นข้อเท็จจริง เวลาเราเจอการถูก gaslighting เนี่ยข้อเท็จจริงเหล่านี้แหละ มันจะทำให้เราเนี่ย มีจุดยืนที่ชัดเจน แล้วก็ป้องกัน ข้อครหาหรือการจู่โจมหรือโจมตีเราในเชิงลบ ว่าเราจำผิดเราจำถูกอะไรเงี้ย ได้เช่นกันนะครับ เนี่ยอย่างตัวอย่างสถานการณ์ที่ผมอยากจะให้เห็นเนาะ ผมเองก็เคยโดนมาเหมือนกันนะ แต่พอเรามีหลักฐานเนี่ยเราก็สามารถ อ้างอิงได้นะครับคือหัวหน้าเนี่ยอาจจะกวนเราก็ได้นะสั่งกลับไปกลับมาแล้วก็จะกลั่นแกล้งเราก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดพูดคุยกันด้วยวาจา แต่เราอะเป็นคนที่วางแผนรับมือไว้ดีหัวหน้าอาจจะสั่งเราบอกว่า งานโปรเจกต์นี้ ให้คุณเดินหน้าทำแบบนี้แบบนี้ไป แต่ถ้าเราไม่มีการบันทึกอะไรเอาไว้ หัวหน้าก็อาจจะบิดพลิ้วได้เมื่อเราทำโปรเจกต์ไปครึ่งทางแล้วแล้วก็อาจจะมาโวยวายว่าใครสั่งให้คุณทำแบบนี้อย่างนี้ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดคุณ มีการเก็บหลักฐานวางแผนเรื่องของ ข้อมูลต่างๆไว้ดี หัวหน้าบอกว่า ให้คุณทำโปรเจกต์นี้แบบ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 นี้ คุณออกมาจากห้อง หัวหน้าคุณก็มาพิมพ์อีเมล อ้างถึงสิ่งที่เพิ่งคุยไปกับหัวหน้าเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้หัวหน้ามีข้อเสนอและคำแนะนำให้ทำแบบนี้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  แล้วคุณก็เดินหน้าทำงานไปได้เลย ต่อให้หัวหน้ามันจะบิดพลิ้วตอนหลัง คุณก็อ้างได้ว่าณวันนั้น สมมติสัปดาห์ที่แล้วเมื่อวันจันทร์หัวหน้า สรุปว่าอยากให้ผม ทำแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้น ซึ่ง ผมก็ได้สรุปเป็น รายละเอียดคร่าวๆ ในอีเมลแล้วเนี่ย เพราะผมต้องการมั่นใจว่าเราได้ทำงานตามสิ่งที่วางไว้อย่างถูกต้องเนี่ย ถ้าหัวหน้าที่มันพยายามจะ gaslighting ใส่คุณแล้วมันเจอทรงนี้ไปเรื่อยๆนะ มันก็ไม่กล้าเพราะมันรู้แล้วว่ามันเล่นคุณไม่ได้เพราะคุณมีหลักฐานไง แต่หัวหน้ามันก็รู้แหละคนที่มีหลักฐานคนที่ทำทรงนี้มันก็ไม่อยากยุ่งหรอกมันก็จะไปยุ่งกับคนที่ มีช่องโหว่เขาเรียกว่ามีช่องโหว่ด้านนี้แทนนะฮะแล้วคนไทยส่วนใหญ่ตรงนี้มีปัญหากันเยอะนะครับ ประเด็นที่ 2 สื่อสารอย่างชัดเจนตรงไปตรงมา แต่ต้องไม่ใช้อารมณ์นะครับ เราเรียกว่า assertive communication นะจริง assertive communication เนี่ยเป็น soft skill ตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาก เพราะคนไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมี assertiveness ก็คือไม่กล้ายืนกรานไม่กล้าตรงไปตรงมา แล้วชอบ ทำตัวเองเป็นเหยื่อ ยอมรับสถานการณ์อย่างเงี้ยทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่า เรื่องนี้มันยังไม่เคลียร์แต่ก็ไม่พยายามทำให้มันเคลียร์เนาะ ทำไมเรื่องของ assertive communication ถึงสำคัญนะครับ เพราะว่ามันเป็นการแสดงถึงความมั่นคงทางจิตใจผ่านคำพูดและท่าทาง มันเป็นการช่วยลดโอกาสที่จะถูกบิดเบือนได้ง่ายนะครับ ตัวอย่างเช่น ภาษากายที่ใช้นะครับ ก็ต้อง สบตานะครับ ใช้น้ำเสียงที่มั่นคงนะ ภาษาที่ใช้ก็ต้องเน้นข้อเท็จจริงไม่ใช้อารมณ์นะครับ เช่นเรากำลังถูก gaslighting นะเขาพูดมาบอกว่าเราเข้าใจนู่นนี่นั่นคลาดเคลื่อนอะไรก็ว่ากันไป เราก็บอกว่าจากข้อมูลที่เราเคยพูดคุยกันเมื่อก่อนนะครับ ผมได้บันทึกเป็น minute เอาไว้แล้ว ว่างานเนี้ย เป้าหมายมันเป็นแบบนี้ เรายังยืนยันที่จะไปตามนี้ใช่ไหมครับ ถูกต้องไหมครับอย่างเงี้ย นะครับ หรือถ้าหัวหน้าเนี่ยมาโจมตีว่าเราทำผิด นู่นนี่นั่นนะครับ เราอาจจะบอกว่า ผมไม่แน่ใจว่าที่หัวหน้าบอกว่าผมเป็นคนผิดในส่วนนั้นส่วนนี้เนี่ย ไม่ทราบว่าผมขอดูเอกสารหรือหลักฐานประกอบได้ไหมครับ ว่าผมผิดตรงไหนบ้าง เพื่อที่ว่าผมจะได้เอาข้อมูลตรงนี้ไปพัฒนา ปิดแก็บสิ่งที่ผมผิดพลาดในงานถัดไปได้ แบบนี้มันจะมีทรง แต่ถ้าเกิดเขาบอกว่าเราอะทำผิดนู่นนี่นั่น พูดคร่าวๆมันก็อาจจะ อึดอัดนะ เพราะไม่รู้ว่าผิดตรงไหนจริงๆนะครับ แล้วโดนแบบนี้ซ้ำๆเนี่ย เราจะยิ่งเกิดอาการ มี self-doubt ที่เป็น negative กับศักยภาพตัวเอง คือมนุษย์เราอะทำงานผิดได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเราให้คนอื่นที่มีอำนาจเหนือกว่า มาเหมารวม ว่าเราผิดเยอะแยะเต็มไปหมดเลย โดยไม่มีข้อเท็จจริงมาประกอบเนี่ย ก็คือการถูก gaslighting ได้เช่นกัน หรือตัวอย่างที่เราเจออีกก็คือว่า คุณน่ะคิดไปเอง เจอบ่อยๆนะ เมื่อไหร่ที่เรามีการเก็บหลักฐานและเอกสารเอาไว้เนี่ย คำพูดที่เขาบอกเราว่าเราอะคิดไปเองเนี่ย เราสามารถยืนยันกลับมาแบบนี้ก็ได้นะครับว่าเฮ้ยจากการที่พูดคุยครั้งที่แล้วเนี่ยฮะ สมมุติเจ้านายบอกว่าเราคิดไปเองในเรื่องนี้นะ ก็ผมได้บันทึกเอาไว้ว่า หัวหน้าแนะนำว่างานนี้ให้เพิ่มรายละเอียดในส่วนนี้นะครับ อยากให้หัวหน้าช่วย confirm อีกสักทีนะครับว่าที่หัวหน้าพูดวันนั้นน่ะกับวันนี้ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า หรือจะเอาแบบไหนอย่างไร ก็เขาดึง gaslight ใส่เราใช่ไหมเราก็ลากเขาอะ มาอยู่ในปัญหานี้ด้วย เอาในเมื่อคุณพูดไว้อย่างนั้นแล้วคุณมาเปลี่ยนวันนี้ เราก็มีหลักฐานนะ พอเขาเห็นว่าเรามีทิศทางแบบนี้นะครับแล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงที่ ปกตินะ แล้วก็ไม่ได้เชื้อเชิญให้มันเกิดปัญหานะผมว่าเขาก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะ ประเด็นที่3นะครับประเด็นที่3ก็คือ คนที่ gaslight ใส่เราเนี่ยเขาต้องการทำให้เรามีอารมณ์ขุ่นมัวดังนั้นเราก็อย่าไปเล่นตามเกมอารมณ์ของเขาซะ มันเป็นเรื่องของ emotional detachment นะก็คือแยกอารมณ์ ออกมาอย่าเอาอารมณ์ไปปนอยู่ในเกมนี้ ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญนะครับ คนที่ใช้ gaslighting เนี่ย พยายามเชื้อเชิญให้เราใช้อารมณ์ตอบโต้ เพราะเขาพยายามบิดเบือนและพลิกสถานการณ์ให้มันดูแย่นะสำหรับตัวเราใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเราควบคุมอารมณ์ได้ไม่ดีเนี่ยมันก็จะเข้าเกมเขาเลยนะฮะ วิธีการเนี่ยสำหรับการรับมือเรื่องนี้ผมรู้ว่ามันยากที่สุดนะ ถ้าเกิดว่าเราโดนกล่าวหาหรือโดนวิพากษ์วิจารณ์หรือถูกโจมตีว่าเราผิดทั้งๆที่เราไม่ผิดอย่างเงี้ย มันแน่นอนอารมณ์มันพุ่งพล่านอยู่แล้วแหละแต่ผลเสียมันมีเยอะกว่าถ้าเราปล่อยให้อารมณ์มันพุ่งพล่านต่อไปนะครับแล้วก็ต่อล้อต่อเถียงกันเนี่ยยิ่งกลายเป็นว่าเรายิ่งแย่นะครับเขาก็เลยแนะนำว่า ให้เราเนี่ยฝึกพวก เรียกสติเนาะเราเรียกว่าฝึกกลุ่มพวก mindfulness เพื่อให้รับรู้ความรู้สึกของเราแล้วก็ถ้าเราจับความรู้สึกเราได้นะหรือว่าจะเป็นหลักการ emotional intelligence ก็ได้เราจับ อารมณ์ของเราได้ทันเนี่ยเราก็จะบล็อกไม่ให้มันออกมาครอบงำตัวเรามากเกินไปนะครับหรือจะใช้เทคนิคตอบสั้นๆ แต่ตรงประเด็นก็ได้นะครับเช่น สมมุติบอกว่าเขาพูดอะไรมาแล้วเรารู้สึกว่ามันย้อนแย้งมันไม่เป็นความจริงอย่างเงี้ยเราอาจจะตอบไปอย่างนี้ก็ได้นะครับว่าขออภัยนะครับผมไม่เห็นด้วยกับความเห็นที่ว่ามานะครับ แต่ว่าเราสามารถ พูดคุยกันได้นะแต่ต้องอยู่บนข้อมูลที่มันชัดเจนมากกว่านี้นะครับ คือ มันก็พูดได้แต่สถานการณ์มันจะดีขึ้นไหมก็ต้องมาดูประเมินต่อไปด้วยเนาะสมมุติสถานการณ์มันตึงเครียดมาก มันอาจจะไม่ดีแล้ว ก็ต้องหยุดการสนทนาใดๆทั้งสิ้นนะครับอาจจะต้อง ถอยออกมาก่อนอย่าเพิ่งไปโต้เถียงใดๆทั้งสิ้นเพราะไม่งั้นเราก็จะเข้าเกมเขาทันทีเลยนะครับ ประเด็นต่อมานะประเด็นที่4นะครับ ใช้ข้อมูลสนับสนุนและความรู้ทางจิตวิทยาเป็นเกราะป้องกันตัวนะครับ ก็ คือเรื่องนี้อาจจะต้องใช้เทคนิคการตั้งคำถามกับความคิดนะครับ เวลาเราเจอใคร gaslighting ใส่เราเนี่ยอาจจะต้องใช้เทคนิค CBT ก็ได้นะ เราเรียกว่า Cognitive Behavioral Therapy นะครับ ก็คือมันเป็นเทคนิคหนึ่งที่ใช้ในการตั้งคำถามกับความคิดของตัวเราเอง เช่น เขาบอกว่าเราผิด เราคิดผิด เราทำผิดในเรื่องนี้ เราอาจจะถามกับตัวเองว่าเอ๊ะสิ่งที่เขาว่าผิด เราทำผิดหรือเราคิดผิดเนี่ย มันมีหลักฐานอะไรบ้างที่มันเป็นสิ่งที่สามารถยืนยันในสิ่งที่พวกเขาพูดได้ หรือสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ย มันคือความจริง หรือว่ามันเป็นแค่ความรู้สึกที่เขาพยายามยัดเยียดให้เรารู้สึกกันแน่อันนี้ก็ได้นะครับ หรือจะใช้หลักการ DEARMAN ก็ได้ DEARMAN นะครับ มาจาก Dialectical นะครับ Behavior Therapy นะครับ DBT นะครับ ใช้เมื่อต้องเจรจาในเรื่องที่สำคัญนะครับ DEARMAN เนี่ยก็คือตัวย่อนะ มันเป็น DEARMAN นะครับ ตัว D ตัวแรกนะครับก็คือ describe นะครับ บรรยายข้อเท็จจริงนะครับ ตัว E express ก็คือแสดงความรู้สึกอย่างสงบเนาะ มีสติด้วย แล้วก็ตัว A assert นะครับ ก็คือว่าขอในสิ่งที่ต้องการอย่างชัดเจนนะฮะ และตัว R ก็คือ reinforce บอกว่าทำไมข้อเสนอนี้ถึงดีกับทุกฝ่าย ตัว M นะ mindful มีสตินะฮะ จดจ่อเป้าหมาย และตัว A appear confident แสดงความมั่นใจนะ แล้วก็ตัวสุดท้าย N negotiate เปิดรับการต่อรองนะครับ ตัวอย่างเช่น ผมเข้าใจว่าหัวหน้าต้องการให้งานนี้เสร็จทันเวลานะครับ แต่ผมก็รู้สึกกังวลเหมือนกันว่ายังไม่มีข้อมูลที่เพียงพอ ผมขอรายละเอียดเพิ่มเติม เพื่อให้สามารถทำงานออกมาได้ตรงตามความคาดหวังของหัวหน้าได้ไหมครับอะไรเงี้ยเนี่ยมันก็ไล่เลย describe ก่อนเนาะแล้วก็ความกังวลก็คือเป็นการ express แล้วพวกขอรายละเอียดเพิ่มเติม ก็อาจจะเป็นพวก assert ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคอันนึงนะ เพื่อฆ่าตัดตอนการที่เราจะถูก gaslighting ไปได้เรื่อยๆนะครับ ประเด็นที่ 5 นะครับ หาแหล่งสนับสนุนนะครับ จากพรรคพวกเพื่อนฝูงในที่ทำงานเนาะก็คือมันก็เป็นเรื่องของ social support นะครับ พูดคุยกับเพื่อนร่วมงานที่ไว้ใจได้นะครับ แล้วก็หรือคนที่มีอำนาจที่ช่วยเราได้อย่าง HR อย่างเงี้ยหรือผู้บริหารระดับสูง หรือเราอาจจะขอความคิดเห็นนะครับ จากบุคคลที่มีมุมมองเป็นกลางนะครับ เช่น mentor หรือผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาก็ได้ อาจจะมีอยู่แล้วในองค์กรหรือนอกองค์กรก็ได้นะครับ นอกจากนี้นะ การที่ได้ฟังมุมมองของคนอื่นเนี่ย ในเรื่องที่เราขอคำแนะนำเนี่ย พวกเขาเหล่านั้นอาจจะดึงเรานะครับ กลับเข้าสู่โลกของความเป็นจริงได้ แล้วก็สามารถช่วยให้เราเนี่ยลดความสับสนที่เกิดจากการถูก gaslighting ได้เช่นกัน คำแนะนำนะสำหรับหัวข้อนี้ผมว่าสำคัญมาก คนที่ถูก gaslight แล้วก็ไปไม่เป็นนะครับ แล้วก็ลำบากเลยก็คือส่วนใหญ่ ชอบอยู่แบบสันโดษเนาะคนที่อยู่แบบสันโดษไม่มีเพื่อนฝูงนะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะโดนเรื่องนี้แล้วกลับมายาก การที่เรามีเพื่อนฝูงเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราเห็นมุมมองว่าจริงหรือไม่จริงได้นะครับ แล้ว ลดการสับสนได้อีกด้วยนั่นเองนะครับ ประเด็นที่ 6 นะฮะ ก็คือเรื่องของการวางแผนทางเลือก ถ้าสถานการณ์มันไม่ดีขึ้น หรือเราเรียกว่า exit strategy นะครับ อยากให้พวกเรามีแนวคิดตรงนี้เอาไว้นะว่า เราไม่จำเป็นต้องทนกับสภาพแวดล้อมที่มันบั่นทอนทางจิตใจเราตลอดไปนะครับ ถ้ามันแย่จริงๆเนี่ยพยายามมา 5 ข้อแล้วมันก็ ไม่มีแนวโน้มที่มันจะดีขึ้นเลยอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องเตรียมตัว สละยานลำนี้นะครับ เพื่อหางานใหม่นะฮะ มองหาทีมงานหรือองค์กรที่ให้คุณค่ากับความสามารถของเราดีกว่านะครับ เพราะสุขภาพจิตเป็นเรื่องสำคัญนะ มันก็ ควรจะต้องดูแลด้วยนะ แล้วมันเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราที่เหลือด้วย ไม่ใช่ว่ายอมทนกับที่นี่แล้วคิดว่าไม่มีทางออกนะครับ อ่ะสรุปนะฮะ ทุกคนนะครับถ้าเจอแบบนี้นะ มันเป็นหนึ่งในกลไกทางจิตวิทยาที่เขา เอามาใช้กับเรานะครับ เราสามารถจัดการมันได้นะครับ เพียงแค่เริ่มต้นด้วยการตระหนักรู้นะ มีหลักฐานนะครับ แล้วก็กล้าพูดกล้าคุยแบบตรงไปตรงมา และในท้ายที่สุดต้องรักษาสุขภาพจิตใจเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า ไม่มีใครนะครับ ที่จะทำให้เรารู้สึกด้อยค่ามากกว่าตัวเราเองเนาะ และการเกิด Gaslighting นี่แหละ มันทำให้เราด้อยค่าตัวเราเอง ดังนั้นเราไม่ควรจะยอมให้มันเกิดขึ้นนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกันแล้วกันนะ แล้วก็มีเทคนิคการรับมือแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าต่อไป เขาจะทำอะไรกับเราในลักษณะนี้ก็จะยากมากยิ่งขึ้นนะฮะ ขอให้รอดนะ โชคดีนะครับ
มองไปข้างหน้าเราไปด้วยกัน เติมพลังสร้างสวรรค์ด้วยรอยยิ้มเช้านี้ที่ทำงาน